ครับสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีเข้าสู่ช่องบกนห้า ชาแนล นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาบริเวณด้านหลังนะครับของตัวปราสาทนะครับผม ก็ วิวทิวทัศน์ก็จะสวยงามมากๆนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับ ก็ดูนะครับประมาณนี้นะครับ เป็น วิวที่สวยงามมากนะครับตอนนี้ผมก็อยู่บนปราสาทนะครับ ตัวบนของปราสาทชั้นที่สองนะครับเพราะว่าตัวปราสาท จะมีอยู่สามชั้นนะครับสามระดับนะครับ อันนี้คือชั้นที่สองนะครับ ก็วิวโดยรอบนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ มี ต้นไม้น้อยใหญ่นะครับขึ้นรอบๆนะครับ แต่ผมสังเกตที่อิฐมอญนะอิฐอิฐแดงนะครับ จะมีการพิมพ์ เป็น กรมศิลปากรนะครับเนาะตัวอิฐนะครับ น่าจะมีการปรับปรุงนะครับ เอาอิฐอิฐแดงนี่มาปรับปรุงใหม่นะครับอยู่ที่พศสองห้า สองห้าสามห้านะครับ ถ้า มองไม่ผิดนะครับ เป็นอิฐ ที่มีการบูรณะครับเนาะ จากกรมศิลปากรนะครับเมื่อพศสองห้าสามห้านะครับ เพราะว่าเห็นพิมพ์ลาย ตัวหนังสืออยู่นะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ก็ครับ บริเวณรอบๆด้านข้างนะครับมีทางเดินแล้วก็มี สถูปนะครับมีพระปรางนะครับเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเป็นซุ้มนะครับ เป็นซุ้มพระปรางนะครับบางส่วนก็อยู่ แบบสมบูรณ์นะครับ ส่วนมุมนี้ก็น่าจะโดนทำลายไปนะครับ เนี่ยครับ ที่เห็นโน้นก็เป็นโรงสีนะครับโรงสีที่ขับรถผ่านมาเมื่อกี้ครับ เนี่ยนะครับอันนี้คือชั้นที่สามก็จะอยู่ด้านโน้นนะครับ ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรผมก็เรียกไม่ถูกกันนะครับ เนี่ยถ้าตามความคิดของผมถ้าผมเรียกผมก็เรียกเจดีย์นะครับ แต่เขาเรียกอีกอย่างก็ ไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะครับ เนี่ยครับสวยงามมากครับเพื่อนๆด้านข้างก็จะเป็นป่านะครับ ป่าไม้นะครับแล้วก็ จะมี ป่าหญ้านะครับมีหญ้ามีป่าไม้นะครับอยู่ด้านโน้นนะครับ นั่นนะครับ ก็ยังเป็นพื้นที่ ไม่น่าจะมีเจ้าของนะครับโดยรอบเนี่ยครับ มองไม่เห็นนะครับเนี่ยถ่ายแบบกลางวันอย่างนี้นะมองไม่เห็นภาพเลยครับหน้าจอมันก็เลยกะระดับไม่ถูกนะ กะไม่ถูกว่าจะต้อง ประมาณไหนนะครับนี่ก็มาด้านนี้นะครับ ลมแรงมากนะครับ ถึงแดดจะร้อนก็ไม่ไม่ร้อนนะครับเพราะว่ามีลมโชยมาเป็นระยะระยะนะครับ อันนี้ก็จะพาเดินรอบๆนะครับ นี่ครับก็โดน ทำลายไปนะครับ ด้านข้างรอบๆนี่ก็จะเป็น คล้ายๆพระปรางนะครับ ปรางนะครับปรางนะครับสถูปปราง เนี่ยครับ ก็จะมีทุกมุมเหมือนกันนะครับ ส่วน ด้านข้างๆก็จะมี รูปปั้นพระนะครับแต่ก็ไม่หลงเหลือให้อยู่ ให้ชมครับก็มี เป็นบางส่วนนะครับนะที่เห็นนะครับไกลๆนะครับ นี่ครับ แดดส่องแล้วมองไม่เห็นเลยนะครับเพื่อนๆว่า ภาพเป็นยังไงบ้างครับ อันนี้ก็โดน ทำลายไปนะครับเป็นปางนะครับ จะให้ดูด้านหลังนะครับ ไกลๆนู่นก็จะเป็นหลังคาวัดนะครับ หลังคาวัดอ่า จันลอยนะครับนะครับ ก็จะเห็นหลังคาวัดอยู่นู่นนะครับ หลังคาวัดจันลอยนะครับเพื่อนๆก็ซูมนิดหนึ่ง นี่ครับ อันนี้คือมุมเต็มๆนะครับของด้านบนนะครับ จะประมาณนี้นะครับ ลมแรงมากเลยครับจับสองมือยังไม่อยู่เลยครับเนี่ย ฟือฟือฟือมาเลยครับ แดดแลแดดจัดแต่ว่าก็ไม่ร้อนนะครับเพื่อนๆ ก็คลิปนี้ก็เอายาวเลยครับทีเดียวครับ สิบห้าทีครับ ป่ะพาเดินไปรอบๆเลยครับ ก็ ตอนนี้ก็มาถึงบริเวณด้านหลังแล้วครับ เดินไปด้านโน้นก็จะเป็น ด้านข้างนะครับ ทิศตะวันออกนะครับ นะครับ เป็นด้านข้างนะครับ อาจจะสูงไปนะครับ มาด้านนี้นะครับ มองไม่เห็นอะไรเลยครับเพื่อนๆจะไปหน้า หมุนกล้องนะครับมองไม่เห็นเลยครับ จะหมุนกล้องมากล้องหน้าก็ไม่เห็นเลยครับ มองไม่เห็นเลย มองไม่เห็นกล้องนะครับ จะกลับมุมกล้องก็กลับไม่หาไม่เจอนะครับไม่รู้อยู่ตรงไหนครับเนี่ย เนาะ มองไม่เห็นเลยครับ ก็จะหมุนมาทางนี้ก็ได้ครับ ไม่รู้ว่าเห็นผมหรือเปล่าครับว่าไม่รู้มุมไหนเป็นมุมไหนครับเนี่ย เนี่ยครับ ก็อันนี้คือ ทิศตะวันตกนะครับ ที่ว่ามี มีวัดอยู่นะครับมีวัด อยู่ด้านโน้นนะครับวัดจันลอยนะครับ ที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกับปราสาทนะครับปราสาทนครหลวงนะครับเพื่อนๆมองเห็นผมหรือเปล่าครับ แดดร้อนนะครับแต่ก็ มีลมเย็นๆมานะครับเป็นระยะระยะนะครับเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้ครับมองตัวกลับกล้องไม่เจอครับ มองไม่เห็นหน้ากล้องเลยครับ ก็พาเดินไปนะครับ อันนี้คือบริเวณด้านหลังนะครับ ผ่านมานี่ก็เป็นบริเวณด้านข้างนะครับ ของทิศตะวันออกนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับทางขึ้นก็จะชันมากนะครับ ต้องระวังนะครับนี่ก็ มีพระมี ปรางนะครับปรางอยู่ด้านข้างก็มีทุก ทุกจุดนะครับ โดยรอบนะครับ บางทีก็เป็นมุมนะครับ เป็นมุม ของปราสาทนะครับแล้วก็ตรงกลางนะครับก็จะมี นะครับ ปรางนะครับสวยงามมากครับ ประตูทางขึ้นไปชั้นสามก็มีอยู่ประตูทางเดียวนะครับ คือด้านหน้านะครับส่วนด้านข้างก็ปิดหมดนะครับ เดี๋ยวจะพาไปขึ้นไปชมด้านบนนะครับเพื่อนๆ แดดร้อนมากเลย ส่วนด้านนี้ก็น่า น่าจะโดนทำลายไปนะครับ ปรางนะครับ มุมนี้นะครับ มุมทิศตะวันออกนะครับน่าจะโดนทำลายไปนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนกันนะครับเพื่อนๆว่ามีอะไรให้ชมบ้างครับด้านบนนะครับ อันนี้ก็เดินโดยรอบแล้วนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ให้ชมนะครับ ทิวทัศน์นะครับวิวฝั่งโน้นนะครับ สวยงามนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆท่านใดผ่านมาก็แวะมาเที่ยวชมได้นะครับ นี่ก็จะพาไปข้างบนนะครับ ก็นี่ก็คือบันไดทางขึ้นนะครับไปชั้นสามนะครับ มีอยู่สามชั้นนะครับนี่ก็ ลมแรงมากเลยครับ จับขากล้องไม่อยู่นะครับแกว่งไปแกว่งมานะครับ ก็พาขึ้นไปนะครับ นี่ครับถึงบริเวณด้านบนแล้วนะครับเพื่อนๆก็ เข้ามาด้านในนะครับ ด้านข้างนี่ก็จะมี นะครับ พระพุทธรูปนะครับแล้วก็มี เครื่องเซ่นไหว้นะครับ สองด้านนะครับนี่ครับ มีธูปเทียนนะครับไว้ เข้าไปกราบนะครับ ส่วนด้านบนก็ มีต้นไม้นะครับ สวยงามมากนะครับ แต่ละจุดก็จะมี พระพุทธรูปนะครับโดยรอบเลยครับด้านในก็จะเป็นโบสถ์นะครับอ๋อ ด้านในก็จะเป็นโบสถ์นะครับแล้วก็ นี่ก็มีต้นขนุนนะครับ มีลูกด้วยนะครับเนี่ย นี่ครับขนุนนะครับ สามลูกนะครับ ไม่มีอะไรให้ดูมี ดูขนุน ก็จะพาเพื่อนๆเดินรอบๆนะครับ พื้นที่โดยรอบนะครับบนปราสาทนะครับนครหลวงนะครับ เดี๋ยวเข้าไปกราบพระนะครับ ที่อุที่อุโบสถนะครับ นี่ครับก็จะมีพระนะครับ ด้านบนก็มีต้นไม้นะครับไว้ นั่งพักเหนื่อยนะครับ นะครับก็จะมีพระสมัยอยุธยานะครับ นี่ก็จะพาเดินไปรอบๆแต่ส่วนมากก็ จะมีนกพิราบนะครับ เข้ามาสร้างสิ่ง สกปรกนะครับเนี่ยครับ จะมีบรรดานกพิราบนะครับ ถ่ายมูลลงมานะครับไม่ดูไม่ค่อยสวยงามนะครับ ว่าช่วงนี้ก็โควิดนะครับคนดูแลก็ อาจจะไม่ได้ ทำความสะอาดนะครับ นะครับข้างบนนี้ก็ เต็มไปด้วยนะครับพระพุทธรูปนะครับ นี่ครับ ปราสาทนครหลวงนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ